สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤชยศ ชสุภาพครับ หมายเลขสี่ครับ ตอนนี้อายุสิบขวบครับ อยู่โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเห็นพ่อกับแม่เป็นนักดนตรีครับ แล้วก็เห็นมือกลองที่ว่าพ่อครับ แล้วก็เห็นเขาตีแล้วก็ว่าดูเจ๋งดีเท่ดีครับ โทมัส แล้วก็โอมาฮากิต แล้วก็ถ้าเป็นคนไทยก็พี่เคนครับ ก็ผมนะก็สองกระเดื่องครับ ก็จะหนักขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็การโยนไม้ครับของไม้ มากเลยครับ ไม่กลัวเลยครับ เอ่อตีลั่นแต่ฝันยังไม่จบครับ ก็ขอให้ทุกคนเชิญชวนนะครับ เสาร์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Digital Park นะครับ สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มบ่ายสองครับ ขอบคุณครับ